ในสภาวะที่เศรษฐกิจของโลกมีความไม่แน่นอนแบบนี้ ประเทศไทยต้องมีการปรับตัวในทุกมิติค่ะ ภายในงานของ Transforming Thailand ปรับโฉมไทยสู่อนาคตและความยั่งยืน TNN WEALTH กับเวทีเสวนาของธุรกิจผู้ชนะ ได้รับเกียรติจาก สี่ ผู้บริหารในหลายอุตสาหกรรม ได้มาร่วมแชร์ประสบการณ์ค่ะ รวมถึงแนวทางการปรับกลยุทธ์ในช่วงของวิกฤต และบทเรียนที่สามารถสะท้อนแนวทางธุรกิจที่ยั่งยืนได้ค่ะ คุณสุรเวช เตลาน ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท Noble Restaurant จำกัด ผู้บริหารแบรนด์ Momo Paradise หนึ่งในร้านชาบูที่สามารถยังยืนได้ในตลาด ถึงแม้ต้องเผชิญกับการแข่งขันที่รุนแรง คุณสุรเวชเปิดเผยว่า สิ่งสำคัญที่ทำให้โมโม่อยู่ได้นั่นคือ การไม่ลดมาตรฐานแม้แต่น้อย และต้องมีความจริงใจต่อผู้บริโภคในทุกจาน พร้อมทั้งเดินหน้าใช้กลยุทธ์การตลาดแบบเชิงรุกอย่างต่อเนื่อง ทั้งการ refresh เมนู เพิ่มบริการที่หลากหลาย และเชื่อมโยงแบรนด์เข้ากับไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่ ถัดมา ดรวรวัฒน์ ชิ้นปิ่นเกลียว ซี อี โอ บริษัทไทยโคโคนัทจำกัดมหาชน เจ้าของแบรนด์โคโคโค ที่ปั้นธุรกิจส่งออกสินค้าเกษตร ให้กลายเป็นสินค้านวัตกรรมของไทยสู่ตลาดโลก ดรวรวัฒน์เชื่อว่า วิกฤตคือโอกาสในการสร้างมูลค่าเพิ่ม เขาไม่เพียงแค่ส่งออกมะพร้าวหรือผลไม้แปรรูปเท่านั้น แต่ส่งออกแบรนด์ ความคิดสร้างสรรค์ และคุณภาพที่ไทยสามารถแข่งขันได้ในระดับโลก โดยเฉพาะการพัฒนา อาร์ แอนด์ ดี และรักษามาตรฐานโรงงานในทุกมิติ ซึ่งถือว่าเป็นหัวใจของความเชื่อมั่นในสายตาลูกค้าต่างชาติ ด้านคุณจักริดสายสมบูรณ์ ซี อี โอ มากุโระกรุ๊ป ที่บริหารร้านอาหารญี่ปุ่นหลายแบรนด์ ตั้งแต่ระดับกลางจนถึงพรีเมียมระบุว่า ความท้าทายของตลาด mass premium คือต้อง balance ความคุ้มค่ากับคุณภาพให้ได้ เขาย้ำว่าการมีหลายแบรนด์ไม่ใช่ภาระ แต่คือการเรียนรู้และทดลองโมเดลใหม่ๆ ที่สามารถต่อยอดให้ธุรกิจเติบโตแบบยั่งยืน พร้อมเน้นการสร้างทีมรุ่นใหม่ที่มี passion และยืดหยุ่นกับการเปลี่ยนแปลงของผู้บริโภค ปิดท้ายกับคุณแม่ทัพตอสุวรรณ ซี อี โอ After You ที่ครองใจคนไทย ด้วยแบรนด์ขนมหวานยอดฮิตมาอย่างยาวนาน กล่าวอย่างตรงไปตรงมาว่า การอยู่ในใจผู้บริโภคสำคัญกว่าการตามเทรนด์ และเชื่อว่าแบรนด์ที่ยืนระยะได้ ต้องส่งต่อคุณค่าและความจริงใจผ่านทุกเมนู ไม่ใช่แค่ขนมอร่อย แต่ต้องเป็นประสบการณ์ที่ทำให้คนรู้สึกดี นอกจากนี้ After You ยังเน้นการบริหารแบบไม่เร่งโต แต่ค่อยๆ ขยายด้วยความมั่นคง ทั้งในแง่ของระบบ คุณภาพและทีมงานค่ะ ท่ามกลางเศรษฐกิจที่มีความผันผวนแบบนี้นะคะ ทั้งการแข่งขันที่รุนแรง รวมถึงปัจจัยเสี่ยงรอบด้านค่ะ สี่ผู้บริหารในเวทีนี้ได้สะท้อนแล้วนะคะว่าธุรกิจของไทยสามารถยืนหยัดและเติบโตได้ ถ้าหากว่ามีการวางกลยุทธ์และเป้าหมายที่ชัดเจน และใส่ใจคุณภาพค่ะ เพราะทุกความเสี่ยงไม่ใช่แค่อุปสรรค แต่เป็นอีกหนึ่งบททดสอบในการสร้างผู้ชนะตัวจริงค่ะ